เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์ของหวานไม่ได้สวยงามง่ายดายแบบที่คิดไว้ ถึงหวานจะจัดว่าเป็นคนหน้าตาดี มีความเกาหลีแบบที่ทุกคนชมชอบ แต่เดี๋ยวนี้การศัลยกรรมก็ทำให้หน้าตาแบบเธอเดินกันเกลื่อน การแข่งขันวงการนี้จึงสูงขึ้นเรื่อยๆ มีอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ๆงอกผุดขึ้นทุกวัน ช่วงหลังผู้ติดตามของหวานก็เริ่มลดหายไปเช่นเดียวกันกับสปอนเซอร์โฆษณา พวกสายตลกหรือละครคุณธรรมยังขายดีมากกว่า หวานกลุ้มใจก็เลยเอามาบ่นกับตูน เพื่อนชายใจสาวคนสนิท ที่รับจ็อบพิเศษเป็นช่างแต่งหน้าให้เธอเป็นครั้งคราว โดยปกติเธอก็อาศัยหน้าตาอินเทรนด์ของตนเองทำคอนเทนต์รีวิวข้าวของต่างๆ หรือเที่ยวตามคาเฟ่เรียกวิวบ้าง ปังบ้างเงียบบ้างแล้วแต่โอกาส ถ้าต้องเปลี่ยนสไตล์การทำคลิป ตัวหวานเองก็ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรจะร้องเพลงเต้นโยกย้าย cast เกม ก็เรียกได้ว่า skill เป็นศูนย์ไปทั้งหมด จะไปทำแนวเข้าป่าจับตัวอะไรกิน ก็กลัวว่าตนเองจะหลงป่าตกเขาตายเสียก่อน 2 วันต่อมา หวานได้รับอีเมลติดต่อขอลงโฆษณา เป็นผลิตภัณฑ์กำไลข้อมือสายมู เกิดมาทั้งชีวิตหวานก็เพิ่งจะเคยเห็น เธอเลื่อนดูข้อมูลสินค้าด้วยคิ้วที่ขมวดชนกัน รายละเอียดบอกว่านี่คือกำไลข้อมือหินมงคล ที่ทำการปลุกเสกจากสำนักดัง นอกจากจะช่วยเสริมโชคชะตารอบด้านให้ผู้ใส่แล้ว ยังช่วยป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีวิญญาณร้ายได้อีกด้วย หวานที่ขนาดชอบดูดวงเป็นครั้งคราว ยังอุทานในใจว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอ หวานลองติดต่อตามเบอร์ที่แนบมา ปลายสายเป็นผู้หญิงเสียงดี ที่เอ่ยชื่อก่อนเธอจะได้ฮัลโหลเลยด้วยซ้ำ หวานถามถึงรูปแบบคลิปรีวิวที่ลูกค้าต้องการจะนำเสนอ ปลายสายจึงอธิบายว่าเจ้าของแบรนด์ต้องการให้เธอทำคลิปล่าท้าผี โดยจะมีทีมงานของแบรนด์ช่วยหาสถานที่และ support ความปลอดภัยให้ ถ้าเสร็จจากการท้าพิสูจน์ผี แล้วหวานยังอยู่ดีมีสุข ก็จะทำให้ผู้ชมได้เห็นว่ากำไลป้องกันผีได้จริงไม่ใช่เรื่องหลอกลวง หวานได้ฟังแล้วก็รู้สึกทำตัวไม่ถูก รีบเปิดข้อมูลแฟนเพจและเว็บไซต์ของกำไลที่ว่า ปรากฏว่ามีคนสนใจอยู่เยอะพอสมควร มีแนวโน้มว่าจะเติบโตและขายได้ดีจริงในตลาด ไม่อยากรู้ว่าอะไรแบบนี้ก็มีคนซื้อด้วย ปลายสายบอกว่ายินดีที่จะจ่ายมัดจำสำหรับค่าเตรียมการ ซึ่งแค่มัดจำก็มีราคาหลายหมื่นบาทแล้ว มันมากกว่าค่าโฆษณาครีม หรือเครื่องสำอางแบรนด์ดังๆ ที่เคยมาจ้างเธอทำเสียอีก ไม่มีเหตุผลถ้าหวานจะเลี่ยงงานนี้ เธอจึงรีบตอบรับงานทันที ในตอนนี้เรื่องผียังไม่น่ากลัวเท่ากับการไม่มีงาน ปลายสายจึงนัดแนะแจ้งวันเวลาสถานที่ออกกองและจะส่งรายละเอียดที่เหลือให้ทางไลน์ คืนนั้นเวลา 3:00 เสียงโทรศัพท์ของหวานก็ดังขึ้น หวานเองที่เพิ่งหลับไปได้ไม่ถึงชั่วโมงก็พลิกตัวไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันเป็นข้อความจากไลน์ของลูกค้าที่ส่งรายละเอียดการทำคลิปมาให้พอดี เมื่อเป็นเรื่องงานและเรื่องเงินจะดึกแค่ไหนหวานก็สู้เสมอในข้อความนั้นบอกเอาไว้ว่ากำไลหินมงคลเรื่องสำคัญที่ควรทราบก่อนวันออกกอง เรียนคุณหวานช่อง YouTube หวาน Before Sleep เรื่องกฎสำหรับยูทูบเบอร์ล่าท้าผี ทางทีมงานขอเรียนแจ้งรายละเอียดต่างๆที่คุณหวานจำเป็นต้องทราบในฐานะผู้เข้าร่วมในการล่าท้าผีที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ เรื่องที่คุณหวานจะอ่านต่อไปนี้ทีมงานได้รวบรวมสรุปมาให้จากอาจารย์สำนักมีชื่อซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมทุนใหญ่แบรนด์กำไลหินมงคลนี้ขอให้คุณหวานและผู้ติดตามในกองถ่ายอ่านโดยละเอียดและทำความเข้าใจให้ดีเพื่อความปลอดภัยขณะถ่ายทำรายการ กฎข้อปฏิบัติยูทูบเบอร์ขณะล่าท้าผีกฎข้อที่ 1ยูทูบเบอร์ต้องไปตามสถานที่ที่ทีมงานจัดให้ภายในวันเวลาที่กำหนด สามารถมีผู้ติดตามไปได้1คน ส่วนอุปกรณ์และกองถ่ายทางทีมงานจะจัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมด กฎข้อที่ 2ยูทูบเบอร์ที่เข้าร่วมล่าท้าผีต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ นั่นคือเกิดวันพุธเวลากลางคืนเกิดวันศุกร์ที่ 13เคยรอดตายจากอุบัติเหตุหรืออยู่ใกล้ความเป็นความตายมาก่อน เมื่อหวานอ่านตรงนี้ทำให้เธอหายสงสัยแล้วว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกมาจ้างเธอ นั่นเพราะเธอคือคนที่เกิดในวันศุกร์ที่ 13ตามที่กฎข้อนี้บอกนั่นเอง เธอเคยเล่าเรื่องพวกนี้ในคลิปตอบคำถาม FC เก่าๆลูกค้าอาจจะทำการบ้านในข้อมูลเหล่านี้มาแถมเธอยังเคยผ่านิ่วสมัยเรียนมหาลัยอีกด้วย กฎข้อที่ 3แม้ว่าการถ่ายทำจะจบไปแล้วยูทูบเบอร์ต้องใส่กำไลหินต่อไปอีก7วันอย่าถอดออกเองโดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นวิญญาณร้ายอาจจะอาศัยโอกาสพาคุณไปอยู่เป็นเพื่อน กฎข้อที่ 4ยูทูบเบอร์ต้องยึดตามสคริปต์ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้เท่านั้นทำตามขั้นตอนต่างๆพยายามอย่าด้นสดโดยเฉพาะขั้นตอนพิธีกรรมต่างๆเพราะเราต้องการควบคุมความเสี่ยงไว้ให้มากที่สุด กฎข้อที่ 5ทีมงานหรือใครที่ไม่เกี่ยวข้องจะต้องอยู่ในวงล้อมสายสิญจน์ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น อย่าก้าวออกมาโดยเด็ดขาดจนกว่าจะเลิกกอง กฎข้อที่ 6 จำหน้าตาและจำนวนของทีมงานไว้ให้ดี ถ้าระหว่างถ่ายทำเห็นคนไม่คุ้นหน้าตาเกินเข้ามาให้รีบแจ้งกับผู้จัดการกองโดยทันทีแล้วอย่าเผลอไปสบตาหรือพูดคุยกับคนคนนั้น ให้ทำเป็นไม่เห็นพวกเขาจะดีที่สุด กฎข้อที่ 7 หลังจากถ่ายทำจบยูทูบเบอร์อาจจะได้กลิ่นธูปกลิ่นน้ำอบ หรือรู้สึกว่ามีคนตามกลับมาจนบางครั้งอาจจะมีผีไปนอนด้วยแต่ตราบใดที่ยูทูบเบอร์ยังใส่กำไลหินอยู่พวกเขาก็จะทำอะไรคุณไม่ได้และทุกอย่างจะหายไปเมื่อครบ7วัน กฎข้อที่ 8 ทุกสถานที่ที่ไปถ่ายทำห้ามขโมยหรือหยิบฉวยสิ่งของในนั้นติดตัวกลับมาบ้านไม่อย่างนั้นวิญญาณจะใช้เป็นสื่อในการตามติดคุณไปตลอดชีวิต กฎข้อที่ 9 โปรดรับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนถ่ายทำเพราะทางกองถ่ายไม่มีเลี้ยงอาหารเนื่องจากทางเรายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมถึงมีเศษผมและเศษเล็บอยู่ในกล่องข้าวทุกครั้งที่ออกกอง กฎข้อที่ 10 ขณะถ่ายทำหากกำไลหินเกิดขาดหรือไม่สามารถใส่ต่อได้ให้ยูทูบเบอร์รีบวิ่งออกมาเข้าวงกลมสายสิญจน์ในทันที ระหว่างวิ่งอย่าหันกลับไปมองไม่ว่าจะมีเสียงใครเรียกก็ตามถ้ารู้สึกว่ามีใครคว้าไหล่ก็ให้รีบสะบัดออกไปแต่อย่าหยุดวิ่งจนกว่าจะเข้าไปในวงสายสิญจน์แล้วถึงจะปลอดภัย เมื่อถึงเวลารุ่งเช้าหวานก็อ่านทวนกฎที่ได้ซ้ำมาอีกรอบแต่ตัวเธอเองกลับไม่สบายใจขึ้นเลยไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นจริงเป็นจังจนดูหลอนน่ากลัวมากขนาดนี้ แม้แต่ตูนเองก็ยังบอกว่าไม่ควรรับงานและให้คืนเงินเขาไปซะ มันดูไม่ชอบมาพากลเลยจริงๆ หวานถึงกับกุมขมับเพราะยังไงเธอเองก็ต้องการเงินก้อนนี้ถ่ายเพียงแค่3คลิปหมดซีรีส์นี้เธอก็ได้เงินมาแล้ว ไม่อย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าคอนโด เธอเอ่ยปากชวนตูนให้ไปด้วยแต่เพื่อนสาวก็บอกว่าขอบายเพราะเธอไม่เคยมีประสบการณ์เจอผีมาก่อน และตั้งใจแน่วแน่ว่าชีวิตนี้จะไม่ยอมเจอผี ล่วงเลยมาจนถึงวันที่ต้องถ่ายทำหวานขับรถมาที่จุดนัดพบก็เห็นว่ามีพี่ๆทีมงาน 6-7 คนมาตั้งกองถ่ายกันอยู่ก่อนแล้ว และเห็นว่ามีผู้หญิงด้วยก็อุ่นใจขึ้น เธอจึงรีบลงไปเอ่ยปากยกมือสวัสดีไหว้ ผู้หญิงอายุรุ่นพี่คนหนึ่งก็รีบเข้ามาดูแลในทันที เธอจำเสียงนี้ได้นั่นก็คือเสียงของพี่ยุ้ยคนที่ติดต่อคุยงานกับหวานนั่นเอง พี่ยุ้ยแนะนำเธอให้รู้จักกับทีมงาน โดยมากแล้วก็คือทีมงานกองถ่าย แต่จะมีผู้ชายอีกคน อายุน่าจะ30กว่าๆใส่ชุดขาวทั้งตัว มีเข็มกลัดรูปดวงตาสีทองที่หน้าอก พี่ยุ้ยบอกว่าผู้ชายคนนั้นมาดูแลความเรียบร้อย เป็นคนจากสำนักงานใหญ่ ถ้าไม่มีอะไร เขาก็แค่มานั่งดูเราทำงานเฉยๆ จากนั้นก็พาไปไหว้ชายอ้วนคนสุดท้าย แกมีชื่อว่าเฮียสอง เป็นเจ้าของบ้านเช่าหลังนี้ ที่ทีมงานได้ขอเช่าเพื่อถ่ายทำกัน หวานที่เผลอสบตากับเฮียสองเข้า อีกฝ่ายก็ทำสายตาลวนลาม จนหวานรู้สึกอยากจะกระโดดถีบเข้าที่พุงกะทิ แต่ก็ทำได้แค่ยิ้มให้อายๆแอ๊บแบ๊วไปอย่างนั้นเพราะงาน ดีที่มีไรเดอร์ขี่เข้ามาส่งน้ำกาแฟให้พอดี หวานจึงปลีกตัวออกมาได้ หลังจากนั้นอีกเกือบชั่วโมง ในช่วงที่ค่ำคืนย่างเข้าสู่ความสงัด ผู้คนเกือบ10ชีวิตในที่รกร้างกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น โดยเฮียสองเจ้าของบ้านเป็นคนแรกที่ได้คิว และต้องเล่าประวัติของบ้านว่าเป็นมายังไง ทำไมมันจึงขายไม่ออกและไม่มีใครเช่า ซึ่งตอนแรกเฮียสองก็ใส่ acting เยอะไป ดูไม่เป็นธรรมชาติและ fake มาก จนทีมงานต้องขอให้เล่าใหม่ และเล่าแบบปกติจะดีกว่า โดยเฮียสองได้อ้างแก้เขินว่าใจสั่น เพราะไม่ค่อยกินกาแฟตอนดึก หวานเองที่ตั้งใจดูอยู่ ยังเกือบปล่อยขำออกมา ดีที่พี่ยุ้ยเป็นฝ่ายหัวเราะก่อน หวานจึงกล้าหัวเราะออกมาบ้าง เฮียสองเริ่มเทคที่สองอย่างตั้งใจ แกเล่าว่าเมื่อ1 ปีก่อน ผู้เช่าของเขาที่เป็นนักศึกษาสาว ถูกแฟนหนุ่มบอกเลิกไปเพราะมีคนใหม่ แล้วก็คงจะเสียใจมาก จนตัดสินใจผูกคอตายในห้องนอนที่บ้านหลังนี้ และตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็บอกว่าในบางคืน จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลอยมากับลม บางครั้งที่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาดึกๆ ก็มักจะเห็นผีผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษา มายืนโบกมือให้จากระเบียงห้องนอน จนไม่มีใครกล้าผ่านแถวนี้ตอนกลางคืน และบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครมาเช่าอีกเลย หวานที่นั่งฟังเรื่องราวอยู่ไม่ไกล และกำลังอยู่ในสถานที่จริง ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาในทันที ลมเย็นๆกับกลิ่นอับแปลกๆลอยมาอบอวนอยู่ในบรรยากาศโดยรอบ มันบ่งบอกว่าแถวนี้คือถิ่นรกร้าง ที่ซุกซ่อนอยู่ท้ายซอยใจกลางเมือง หวานเผลอลูบกำไลหินที่ลูกค้านำมาให้โดยไม่รู้ตัว แต่ก็รู้สึกอุ่นใจที่ได้ใส่มัน หลังจากหวานพูดเปิดรายการเสร็จ ก็ถึงเวลาต้องเดินส่องไฟฉาย ทัวรอบบ้านอย่างกล้ากลัวๆโดยมีพี่ตากล้องอีกคนเดินตามหลัง จริงอยู่ที่พี่ยุ้ยได้บอกว่า มีทีมงานได้เข้ามาตรวจสอบสถานที่แล้ว ตั้งแต่ตอนกลางวันเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติของกองถ่ายทุกกอง แต่สภาพของบ้านที่ฝุ่นจับหนาเตอะ กับเรื่องราวที่เจ้าของบ้านยืนยันเองกับตัว มันก็ทำให้ใจของหวานนั้นสั่นอย่างห้ามไม่ได้ ชั้นล่างที่ว่าน่ากลัวแล้วชั้นสองคือน่ากลัวยิ่งกว่า เสียงไม้ของบันไดที่ลั่นฟังคล้ายว่าจะมีใครเดินตามมาด้วย ทำให้หวานเสียวสันหลังทุกครั้งและต้องเหลียวกลับไปมองว่าตากล้องยังตามขึ้นมาไหม ในห้องหนึ่งที่มียันสีแดงที่หน้าประตูด้านในมีเตียงเก่าๆกับฝุ่นโทรมๆบ่งบอกว่าอดีตเคยเป็นห้องนอนมาก่อนและต้องเคยเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นที่นี่แน่ๆ หวานสาดไฟส่องขึ้นไปที่พัดลมเพดานจากนั้นก็หันไปคุยกับตากล้องตามสคริปต์ เล่าว่าจุดนี้คือจุดที่นักศึกษาสาวปลิดชีพของตนเอง เธอพยายามทำน้ำเสียงให้เป็นปกติแม้ว่าตอนนี้จะกลัวมากๆบางครั้งก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งหวานเองก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่ทีมงานคนอื่นๆหรือไม่ แต่เห็นพี่ตากล้องไม่ว่าอะไรเธอก็เลยต้องทำงานต่อไป จากนั้นผู้กำกับก็สั่งขึ้นมาจากวอกกี้ทอกกี้ว่าต่อไปจะเป็นภารกิจมองหาผีซึ่งหวานจะต้องมองลอดใต้หว่างขาของตนเอง แม้ว่าทางทีมงานเองจะพยายามไม่ให้บรรยากาศในกองมันเครียดแต่เธอก็ยังรู้สึกหวั่นใจเวลาต้องทำจริงๆ ถ้าความเชื่อโบราณว่าไว้มันเป็นจริงการมองลอดใต้หว่างขาจะทำให้เธอมองเห็นผีได้ แล้วในที่ที่มีคนตายแบบนี้หวานก็ไม่อยากจะนึกว่าจะมองเห็นอะไร แต่ยังไงงานก็ต้องทำเธอจึงค่อยๆก้มลงช้าๆโดยที่ตายังคงปิดอยู่ ในใจที่สั่นไหวรู้สึกกลัว ว่าคราวนี้คงจะไม่รอดแน่ๆ แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่าในแบบที่มันควรจะเป็น แม้ว่าเธอจะกวาดสายตาดูรอบๆแล้วก็ตาม จากนั้นหวานก็พูดโฆษณาสรรพคุณไปตามสคริปต์ จนผู้กำกับสั่งคัดด้วยความโล่งใจ เธอจึงค่อยๆยันตัวขึ้นและปัดฝุ่นในมือในส่วนที่ยากที่สุดได้จบลงไปแล้ว ขายของตรงๆแบบนี้หวานพูดออกไปเองยังรู้สึกถึงกับขนลุกแต่คราวนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว หวานหยิบไฟฉายหันตัวไปหาตากล้องแต่แล้วเธอก็ต้องตกใจจนทำไฟฉายตกกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดผวา ด้านหลังของตากล้องในขณะนี้มีผู้หญิงในชุดนักศึกษาโทรมๆยืนอยู่ด้านหลังโดยมีเชือกคล้องอยู่ที่คอ ปากของเธอมีเลือดไหลออกมากำลังพูดงึมงำจับใจความอะไรไม่ได้ หวานขาอ่อนถอยหลังจนชิดกำแพงในทันทีประตูอยู่ข้างๆแต่ไม่มีแรงจะวิ่งหนีจนพี่ตากล้องตกใจรีบวิ่งเข้ามาหา และเมื่อได้ยินเสียงเบาๆที่หวานบอกว่ามีผีเขาก็ทำตัวไม่ถูกหลนลานหันไปถ่ายกล้องมั่วซั่ว ทำให้หวานรู้ทันทีว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่เห็นภาพน่าสยองนี้ จากนั้นก็มีเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยพูดขึ้นพร้อมมือที่เข้ามาจับไหล่เธอด้วยความเป็นห่วง หวานตกใจรีบหันมามองที่ต้นเสียงก็เห็นว่าเป็นตูนเพื่อนรักของเธอ ด้วยความเป็นห่วงตูนจึงตามหวานมาจาก location ที่ส่งมาให้ในไลน์ แต่เมื่อตากล้องเห็นคนแปลกหน้าก็ร้องโวยวายให้รีบออกไป เพราะคนนอกที่ไม่ใส่กำไลไม่ควรจะเข้ามาในนี้ ตูนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ดูจะไม่สนใจคำเตือนนอกจากเพื่อน แต่แล้วจู่ๆตากล้องก็ถูกแรงอะไรบางอย่าง กระแทกกระเด็นหน้าไปชนกับกำแพงจนล้มแล้วก็สลบไปดื้อๆตูนเองมีสติก็เพราะห่วงเพื่อนจึงใช้ความกำยำของตนเองอุ้มหวานออกมาจากห้องนั้นทันที หวานนึกถึงกฎข้อหนึ่งที่ห้ามคนไม่มีกำไลเข้ามาในนี้ จึงรีบหันกลับไปมองก็เห็นว่าผีนักศึกษาสาวตอนนี้กำลังไต่สี่ขาขึ้นไปบนกำแพงอย่างรวดเร็ว มือขาหยุบหยับอย่างกับแมงมุมมอมมอมซึ่งขณะนี้กำลังไต่อยู่บนเพดาน หวานจึงกลั้นใจรวบรวมสติเท่าที่เหลือดึงกำไลข้อมือของตนเองออกแล้วก็ยัดเข้าไปใส่ในยกทรงของตูนทันใดนั้นภาพทุกอย่างก็ตัดเข้าสู่ความดำมืดพร้อมกับความรู้สึกที่ทรมานหายใจไม่ออก จนสติของหวานเลือนหายไป หวานได้สติตื่นขึ้นอีกครั้งที่โรงพยาบาล โดยมีตูนนั่งหลับอยู่ข้างๆ เมื่อหวานขยับตัวเพื่อนรักก็ตื่นขึ้นทันทีเช่นกัน จากนั้นไม่นานพี่ยุ้ยกับตำรวจหลายคนก็เข้ามายืนล้อมรอบเตียงของเธอจากนั้นพี่ยุ้ยก็ถามโน่นนี่นั่นมากมายจนตอบไม่ทัน เธอชันตัวลุกขึ้นนั่งโดยมีสายน้ำเกลือเสียบอยู่แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองจึงมาอยู่ที่นี่แล้วทำไมต้องมีตำรวจมาด้วย เมื่อทุกคนเห็นว่าหวานจำอะไรไม่ได้พี่ยุ้ยจึงยอมหยิบกล้องที่ใช้ถ่ายในวันนั้นและรีเพลย์เหตุการณ์ทุกอย่างให้ดู วิดีโอจากกล้องฉายให้เห็นร่างของหวาน ที่เดินโซเซออกมาคนเดียว ขณะที่ทุกคนอยู่ในวงสายสิญจน์หน้ามอนิเตอร์ เธอทำท่าเอามือกุมขมับคล้ายจะเป็นลม ส่งเสียงหวานอ่อยให้เฮียสองช่วยมาพยุงเธอ เฮียสองเองก็ไม่รอช้าให้เรียกซ้ำสองรีบเข้ามาประคองจับเนื้อต้องตัวหวานอย่างเป็นห่วงเป็นใยแต่มือก็เหมือนปลาไหล จากนั้นจู่ๆก็ปรากฏว่าหวานอาละวาดจิกใบหน้าของเฮียสองจนเลือดออก แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเหมือนคนละคนตะโกนบอกว่ามึงฆ่ากูและแทนตนเองด้วยชื่อว่าหนิง เสียงนั้นพูดขึ้นด้วยความแค้นแล้วก็จิกเข้าที่คอหอยของเฮียสองจนเลือดไหล อีกฝ่ายทรุดลงส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าจะเป็นชายร่างใหญ่ตัวอ้วน แต่กลับไม่มีแรงจะสู้ผู้หญิงเอวบางเบื้องหน้า คนที่อยู่โดยรอบต่างก็ตกใจทำอะไรกันไม่ถูกสักอย่าง หวานพูดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงที่เปลี่ยน แต่ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง ก็เหมือนจะมีใบหน้าของผู้หญิงอื่นซ้อนเข้ามาทับ เฮียสองมองแล้วก็ทำตาโตหวาดกลัว เหมือนไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เห็น ขณะที่เฮียสองกำลังเริ่มใกล้เฉียดความตาย ชายที่ใส่ชุดขาวจากสำนัก ก็เดินเข้ามาจากด้านหลัง และจับเข้าที่หัวของหวาน ปากก็ท่องคาถาบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ จนร่างของหวานนั้น ดิ้นพล่านกรีดร้องไม่เป็นภาษา และก็สลบไปล้มทั้งยืน ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หวานดูแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา เธอยืนยันว่าจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ว่าตนเองได้ทำอะไรแบบนั้น ขณะที่ตำรวจหนึ่งในสามนาย ที่ยืนมองดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆก็พูดขึ้นบ้าง ดูจากท่าทางแล้วเขาน่าจะมียศสูง มากกว่าตำรวจสูงวัยสองคนที่อยู่ด้านข้าง เขาบอกว่าขณะนี้นายสองได้ยอมรับสารภาพหมดแล้ว ว่าตนเองได้กระทำก่อเหตุร้ายแรงดังกล่าวจริง นายสองยอมรับสารภาพว่า เหยื่อที่ตายไม่ใช่ผู้เช่าบ้านธรรมดา แต่เป็นกิ๊กเด็กที่เขาแอบเลี้ยงไว้ลับหลังภรรยา มาตอนหลังก็เริ่มมีปากเสียงกัน เนื่องจากนายสองจับได้ว่านางสาวหนิงไปแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น แถมยังเคยแอบพาเข้าบ้านตั้งหลายครั้ง ด้วยความโมโหจึงลงมือสังหารและอำพรางคดี หวานเองไม่ได้ถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด แค่เมื่อหวานรู้สึกสบายตัวขึ้น คงจะขอสอบปากคำเล็กน้อย เพื่อไปใช้ประกอบสำนวนคดี จากนั้นตำรวจทั้งสามก็ขอตัวลากลับไปก่อน แม้หวานจะไม่ได้ลงคลิปต้นเรื่อง และไม่ได้ถ่ายทำต่อเลยสักคลิป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังได้รับเงินเต็มจำนวนจากลูกค้า เพียงแต่ขอกำชับว่าอย่าเผยแพร่เรื่องที่เกิดขึ้นกับใคร เมื่อเรื่องทั้งหมดได้จบลง พร้อมกับได้ค้นพบแนวทางคอนเทนต์ใหม่ของหวาน ก็ทำให้channel ของเธอนั้นมีผู้ติดตามพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยคลิปแรกที่สร้างชื่อของเธอ เป็นการสัมภาษณ์คุณเจ ไรเดอร์หนุ่มที่เคยส่งอาหารให้ผี และนับตั้งแต่วันนั้น เธอก็ยังคงใส่กำไลหินศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตัวแทนขายอันดับหนึ่งให้กับแบรนด์นี้อีกด้วย เพราะเธอเชื่อว่ามันดี และเรื่องชีวิตหลังความตายก็มีจริง